หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่สิบเอ็ดตอนดักซุ่มโจมตี แสงจันทร์คล้ายหมอกคล้ายผืนแพร ทัพใหญ่มาถึงละแวกค่ายเสือวาที่เบื้องหน้าขวามือปรากฏเป็นเนินลาดเทต้นช้าทอดยาวไปตามเนินเขาสายลมโชยพัดมาแฝงกลิ่นหอมสดใสซ้ายมือของเส้นทางเป็นดงต้นอ้อแน่นขนาดต้นอ้อใหม่เพิ่งแตกหน่อเนื่องจากเพิ่งเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิมีน้ำฝนไม่มากนักต้นอ้อยังแห้งแล้งแตกหักได้โดยง่ายมีคนควบม้าไปมาร้องบอกว่าเจียงเจวนหมายถึงแม่ทัพมีคำสั่งให้เร่งความเร็วรุดหน้าคำสั่งทหารถ่ายทอดไปไกลโข ทัพใหญ่เร่งระดับความเร็วขึ้นเห็นแน่ชัดว่าจะผ่านพื้นที่ที่เหมาะกับการซุ่มกำลังไปแล้ว ในต้นชาบนเนินบังเกิดเสียงควับเคี้ยวลูกธนูกลุ่มหนึ่งระดมยิงลงมา แต่ต่อจากนั้นก็บังเกิดเสียงโห่ร้องในพุ่มชาปรากฏโจรวอโคจำนวนมากถือดาบกระชับทวนโห่ร้องพลางถาโถมออกมายังเส้นทางปีกขวา ปีกขวามือของกองทัพใหญ่เป็นมือดาบโล่เสียงม้าล่อพอดังพวกมันพากันหยุดร่างยกชูโล่ขึ้นแว่วเสียงดังชึกชึกมีคนรับบาดเจ็บไม่มากนักไพร่พลทั้งหมดล้วนสงบเยือกเย็นไม่มีผู้ใดแผดเสียงร้องออกมาความเยือกเย็นของพวกมันส่งผลต่อไพร่พลในกองทัพหลังเกิดความปั่นป่วนเล็กน้อยก็กลับคืนสู่ความสงบแม่ทัพยศชานเจี้ยงหงเผิงส่งเสียงตวาดก้องไพร่พลทั้งหลายรีบจัดขบวนตั้งรับยกตั้งแผ่นไม้ของรถชัยชนะกับรถอัศนีบาทเหล่ามือธนูพลปืนไฟมือดาบทวนก็เข้าประจำตำแหน่งเมื่อเนินเขาต้นชาปรากฏศัตรูจู่โจมแม่ทัพยศตูซือหลออี้ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งก็ส่งเสียงร้องว่ายิงธนูจู่โจมคำสั่งพอถ่ายทอดออกไปปรากฏประกายดาวนับหมื่นพวยพุ่งขึ้นท้องฟ้าตกลงยังดงต้นอ้อได้ยินเสียงพึบ ต้นอ้อที่แห้งกลังพอเผชิญสะเก็ดไฟก็ลุกไหม้ปรากฏเงาคนกระโจนออกจากดงอ้อส่งเสียงแผดร้องออกมาหยางหลิงยืนอยู่บนรถศึกประจำทัพกลางตอนแรกใจเขม็งตึงเครียดยามนี้ค่อยคลายใจลงระหว่างที่รุดหน้าหยางหลิงสั่งให้มือธนูผูกแถบผ้าที่ชุบน้ำมันกับลูกธนูสั่งให้เหล่าแม่ทัพถ่ายทอดคำสั่งถึงสามทัพซึ่งหมายถึงทัพซ้ายทัพขวาและทัพกลางว่าทัพใหญ่พอบรรลุถึงค่ายเสือวา ต้องถูกซุ่มโจมตีแต่เท้าจงตัวมีแผนรับมือแล้วให้ทั้งหมดทำตามคำสั่งอย่าได้แตกตื่นลนลานนี่เป็นการเดิมพันตาหนึ่งหากคาดเดาถูกทัพหมิงที่เตรียมพร้อมอยู่ก่อนสามารถเคลื่อนไหวการซุ่มโจมตีของพวกมันล้มเหลวไพร่พลทั้งกองทัพจะมีความรู้สึกว่าผู้บัญชาการศึกคำนวณไม่พลาดเมื่อกองทัพเพาะสร้างความเชื่อมั่นเช่นนี้จะเกิดอำนาจการทำลายล้างขึ้นส่วนที่ขาดไปของไพร่พลที่ขยาดสงครามคือความเชื่อมั่นต่อผู้บังคับบัญชาขอเพียงสร้างความเชื่อมั่นว่าจะตลบหลังฝ่ายที่ซุ่มโจมตีได้ทัพใหญ่สองหมื่นนี้จะผ่านการชุบตัวใหม่กลายเป็นขุมกำลังที่ไม่อาจดูแคลนได้แต่ว่าหากคาดการผิดพลาดสองข้างทางไม่มีศัตรูซุ่มซ่อนจะเป็นเหตุให้ทั้งหมดเห็นหญ้าไม้นึกวาดว่าเป็นทหารกำลังขวัญที่เพิ่งจะปลุกปลอบขึ้นจะเสื่อมทรุดลงดูถ้ามันชนะเดิมพันแล้วหยางหลิงคาดเดาว่าหากโจรวอโคซุ่มกำลังไว้ ต้องวางกำลังอยู่ในต้นชารวมทั้งดงต้นอ้อที่ฝั่งตรงข้ามถึงแม้มีความเสี่ยงว่าจะพาตัวไปติดกับแต่หากคิดอ่านวางแผนให้ดีพื้นที่อันตรายจะกลายเป็นหนทางรอดในกองทัพไม่มีธนูเพลิงสำเร็จรูปหยางหลิงจึงสั่งให้มือธนูจัดทำธนูเพลิงขึ้นขอเพียงโจรวอโคที่ซุ่มอยู่แสดงตนออกมาให้จุดไฟเผาดงต้นอ้อหากว่าภายในซุ่มซ่อนไว้ด้วยโจรวอโคก็ประเสริฐต่อให้ไม่มีก็เกิดอัคคีลุกลามไหม้และสาดส่องพื้นที่สว่างไสวดุจกลางวันโจรวอโคก็ไม่สามารถซ่อนตัวต่อไปได้แต่แปลสภาพจากซุ่มโจมตีเป็นทำศึกซึ่งหน้าแสงไฟนับหมื่นจุดพอตกลงก็เกิดอัคคีเป็นแนวยาวโจรวอโคที่ซ่อนตัวอยู่ในดงต้นอ้อส่งเสียงร้องดังพิกลกระโดดโลดเต้นออกมาเปลวไฟเกิดควันหนาทึบต้นอ้อเผาไหม้ดังเพี้ยพะเกิดอัคคีเพลิงลุกลามใหญ่โตผู้คนแม้อยู่ห่างสิบกว่าวายังรู้สึกถึงคลื่นความร้อนคุกคามคนหลิวป้างชุยหัวร่อฮาฮาร่ำร้องว่า <laughs> เราบอกแต่แรกว่าต้าสวยท่านแม่ทัพใหญ่ขาดการแม่นยำตอนนี้พวกท่านเชื่อแล้วกระมังให้ระดมยิงผู้ที่คืบคลานออกมาจากทะเลเพลิงอย่าให้หนีรอดแม้สักคนเดียวซึ่งความจริงมิต้องให้มันบ่งบอกเหล่าไพร่พลก็เกิดกำลังขวัญอักโขตอนนั้นไพร่พลส่วนใหญ่ไม่ได้เล่าเรียนหนังสือจึงเทิดทูนบูชาอย่างงมงายประจวบกับผู้บัญชาการระดับสูงมีความสามารถในการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชายกตัวอย่างแม่ทัพใหญ่ชิจี้กวงซึ่งถือกำเนิดในภายหลังก็ดำเนินกิจกรรมสร้างความเชื่ออย่างงมงายในกองทัพเห็นใต้เท้าจงตูคาดการดุจเทพคำนวณเกิดเปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นฟ้าโจรวอโคนับพันถูกไฟคลอกฝ่ายตนกลับไม่สูญเสียแม้สักคนเดียวจึงให้ความเชื่อถือและสนับสนุนหยางหลิงถึงขีดสุดพอพบว่าโจรวอโคถูกไฟลุกไหม้ท่วมตัวแผดร้องพลางวิ่งออกมาไพร่พลส่วนหนึ่งก็ถือดาบโถมเข้าหาโจรวอโคที่ถูกไฟคลอกไม่ทราบโยนอาวุธทิ้งไปที่ใดเอาแต่ดับไฟบนศีรษะตามร่างกายไหนเลยตอบโต้กลับไปได้เพียงประมือก็ถูกทิ่มแทงล้มลงนี่ถือเป็นการฟาดหวดสุนัขตกน้ำแต่หยางหลิงหาได้ห้ามปรามไม่สิ่งที่มันต้องการคือปลุกขวัญและกำลังใจของกองทัพหากสามารถเห็นสภาพอันทุลักทุเลของโจรวอโคที่ออกอารวาสทั่วแดนเจียงหนันทั้งยังฆ่าโจรวอโคสักหลายคนย่อมมีส่วนเพิ่มขวัญและกำลังใจของไพร่พลหยางหลิงกวาดมองดงต้นอ้อที่ลุกไหม้เห็นเศษขี้เถ้าถูกคลื่นความร้อนดันจนปลิวเวียนว่อนอยู่กลางอากาศราวกับฝูงผึ้งเป็นแผ่นผืนด้านล่างเป็นอัคคีที่ลุกไหม้เพียงชั่วพริบตาก็ไม่เห็นเงาคนที่กระเสือกกระสนดิ้นรนอีกหยางหลิงหมุนตัวไปช้าๆจับจ้องมองเนินเขาที่ปลูกต้นชาขุนพลคู่ใจของโนมิมาซาโตโมะนามคิมุระนาคาฮารานำกำลังโจรวอโคนับพันกวัดแกว่งดาบวอเตา ซึ่งหมายถึงดาบซามูไรกับทวนยาวคันแดงถาโถมออกมาทัพหมิงก็เตรียมพร้อมรับมือนายทหารทุกนายยืนหยัดปักหลักมั่นคิมุระนาคาฮารานึกไม่ถึงว่าผู้เป็นนายโจมตีเมืองอูเจียงหลอกล่อให้ทหารรักษาเมืองยกมาช่วยเหลือตนเองซุ่มกำลังอยู่ระหว่างทางกลับถูกทัพหมิงดูออกสร้างความตื่นเต้นสงสัยยิ่งจากนั้นสภาพที่พี่น้องนับพันถูกไฟคลอกกับสะกิดความคิดฆ่าฟันของมันขึ้นมาต่อให้ทัพหมิงมีแม่ทัพที่เฉลียวฉลาดล่วงรู้แผนการของมันแล้วจะเป็นไรมันเคยนำโจรวอโคสามร้อยนายโจมตีกำลังทหารประจำฐานที่มั่น สี่พัน นาย พอปะทะกันกับทัพหมิงก็แตกพ่ายมันนำโจรวอโคสามร้อยนายไล่กวดตามสังหารทหารหมิงห้าร้อยนายตนเองเพียงสูญเสียพี่น้องสิบหกคนต่อให้แม่ทัพหมิงมีมันสมองเมื่อนำไพร่พลที่ขวัญอ่อนราวมุสิกมาพอปะทะต้องแตกพ่ายแน่นอนอย่าว่าแต่ผู้เป็นนายละทิ้งเมืองอูเจียงนำทัพใหญ่ตลบหลังทัพหมิงกำลังส่วนหนึ่งโจมตีเมืองซูโจอีกส่วนหนึ่งป้นชิงที่แนวหลังของทัพหมิงเมื่อถึงเวลาจะแก้แค้นให้กับพี่น้องที่ถูกไฟคลอกตายเองแต่แล้วทัพหมิงยิงปืนไฟทั้งหนาวคันธนูยิงลูกศรโจรวอโคที่กวัดแกว่งดาบวอเตายาวห้าเชียวิ่งนำหน้าถูกยิงล้มตายลงแถวหนึ่งแต่โจรวอโคที่เหี้ยมหาญไม่กลัวตายหาหยุดยั้งไม่ยังคงขู่คำรามพลางโถมเข้ามาพวกมันทราบว่าขอเพียงเข้าประชิดจะเป็นการสังหารถ่ายเดียวเมื่อสุนัขป่าตัวหนึ่งกระโจนไปในฝูงแกะนับหมื่นตัวมีอันใดต้องเกรงกลัวทัพหมิงปรับขบวนทัพอย่างเงียบเชียบไพร่พลที่ทิ้งโล่ย่อตัวลงเบื้องหน้าพลปืนไฟกับมือธนูพากันลุกขึ้นพวกมันไม่ได้ยกโล่สูงเท่าครึ่งคนหากกระชับด้ามดาบของดาบผอเตาแนบแน่นบนเส้นทางที่ติดกับเนินเขาต้นชาไพร่พลที่ละทิ้งโล่กระชับดาบเว้นระยะห่างกันราวห้าเชียพวกมันยืนสลับกันเป็นสามแถวจับตาดูโจรวอโคที่วิ่งใกล้เข้ามาชักดาบจากฝักทีละนิ้วบังเกิดเป็นเสียงระคายหูแต่ซุ้มเสียงถูกเสียงโห่ร้องข้าวฟันของโจรวอโคกลบบดบังไปไพร่พลขบวนนี้เป็นหยางหลิงคัดเลือกจากค่ายเนยชางกับสี่กองกำลังนอก พวกมันมีทั้งทหารเก่าที่กลำศึกกับชนเผ่าตาต้ามีทั้งนักรบใหม่ที่เคยสังหารโจรวอโคริมแม่น้ำเฉียนถังเจียงทัพเหล็กสามพันนี้แม้เผชิญกับทัพม้ามองโกที่พิชิตไปทั่วแผ่นดินยังไม่พลันไหนเลยเห็นโจรวอโคที่ร่างเตี้ยเล็กถือดาบยาวในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากัน ทั้งวิ่งสเปะสปะไปโดยปราศจากรูปขบวนเหล่านี้อยู่ในสายตาคิมุระนาคาฮารานำเหล่าโจรวอโคโถมถึงแล้วพวกมันพลันพบว่าชาวฮั่นที่หันหลังให้กับแสงไฟซ่อนใบหน้าอยู่ในความมืดเหล่านี้ต่างกับกำลังทหารประจำฐานที่มั่นซึ่งแม้แต่รูปร่างและเครื่องแต่งกายของคนเหล่านี้ไม่ต่างกับทัพหมิงที่ถนัดในการหลบหนีแต่ลักษณะท่าทางเอวที่ตั้งตรงของพวกมันแสดงออกถึงความเชื่อมั่นและความเยือกเย็นเท่ากับบอกต่อคู่ต่อสู้ว่าอย่าได้ดูแคลนเรา แต่ว่าสายเกินไปแล้วโจรวอโคยังคงถาโถมเข้ามาตามความเคยชินมือดาบของทัพหมิงพลันสืบเท้าเข้ารับหน้าส่งเสียงขู่คำรามว่าฆ่าพลางก็ฟันดาบลงเครื่องจักรสังหารของค่ายเนยชางทำงานแล้วโจรวอโคอีกขบวนหนึ่งซุ่มอยู่ในท้องร่องห่างจากแนวหลังของทัพหมิงประมาณสามลี้พวกมันเพียงส่งสมุนที่ประเปรียวหลายคนซ่อนตัวในพืชไร่ที่สูงท่วมเอวคอยสืบข่าวทัพใหญ่ของทัพหมิงเพิ่งผ่านไปพวกมันก็ล่าถอยกลับไปรายงานผู้นำขบวนนามวาตานาเบะซูกิฮาระวาตานาเบะซูกิฮาระฟังว่าทัพหมิงยกกำลังไปช่วยเหลือเมืองอูเจียงต้องแหงนหน้าหัวเราะดังๆทางหนึ่งส่งคนไปแจ้งต่อโนมิมาซาโตโมะทางหนึ่งนำกำลังโจรวอโคพันคนตลบหลังทัพหมิงการเดินทัพของทัพหมิงโดยทั่วไปจัดทัพหน้าเป็นมือธนูกับทัพม้าติดอาวุธเบาทัพกลางเป็นผู้บัญชาการศึกกับทหารราบเกราะหนักสุดท้ายสัมภาระหนักหญ้าเสบียงยุทธปัจจัยเนื่องจากเส้นทางเจียงหนันส่วนใหญ่คับแคบเส้นทางสายนี้แม้เป็นทางหลวงยังไม่กว้างขวางเท่าใดทัพหมิงเนื่องจากยกไปช่วยเหลือเมืองอูเจียงจึงต้องจัดรูปขบวนรุดหน้าโดยเร็วภารกิจของวาตานาเบะซูกิฮาระคือโจมตีแนวหลังของศัตรูสร้างความวุ่นวายแก่ฝ่ายตรงข้ามช่วยเหลือสองปีกที่กลุ่มกระนาบใส่ทัพหมิงโดยมีภารกิจหลักคือปล้นชิงปืนใหญ่ของทัพหมิงโนมิมาซาโตโมะคิดการใหญ่ต้องการเป็นโจรสลัดที่กล้าแข็งที่สุดบนท้องทะเลจึงต้องครอบครองปืนใหญ่ซึ่งทรงอานุภาพหากว่าการโจมตีเมืองซูโจวถูกขัดขวางก็จะใช้ปืนใหญ่ของกองทัพถล่มประตูเมืองหลังจากนั้นค่อยขนถ่ายลงเรือใช้เป็นทุนรอนในการชิงความเป็นใหญ่บนท้องทะเลวาตานาเบะซูกิฮาระ อาศัยความมืดปกปิดร่องรอยเล็นกายถึงแนวหลังของกองทัพหมิง ขณะจะเปิดฉากโจมตี ที่ซึ่งวางกำลังดักซุ่มที่ห่างไปหลายลี้พลันเกิดเพลิงไหม้แสงไฟที่ลุกโชนสาดส่องถึงที่นี้สร้างความตื่นเต้นสงสัยแก่มันยิ่งแต่ตอนนี้ไม่คำนึงมากความได้แต่ลงมือสถานเดียวปรากฏว่าทัพหมิงใช้การไม่ได้จุดเดียวกับกำลังทหารประจำฐานที่มั่นโดยเฉพาะไพร่พลที่จัดส่งสัมภาระยิ่งใช้การไม่ได้ขณะอยู่ห่างสิบกว่าวาทัพหมิงก็ละทิ้งปืนใหญ่และสัมภาระหนักวิ่งเตลิดเปิดหนีทางหนึ่งร่ำร้องว่าโจรวาข้อซุ่มโจมตี วาตานาเบะซูกิฮาระเงื้อดาบใหญ่ไล่กวดตามไประยะหนึ่งสุดท้ายหยุดเท้าลงร้องสั่งว่าหัวกะโหลกคุมปืนใหญ่ส่งไปให้กับจูกงที่นี้ปล่อยให้เราจัดการหัวกะโหลกมีชื่อจริงว่า คูโรตะทาโร่ ความรักชอบของโจรสลัดผู้นี้คือสะสมศีรษะของสาวงามหลังจากกัดเนื้อหนังออกเหลือแต่หัวกะโหลกก็นำมาเป็นเครื่องประดับดังนั้นเพื่อนพ้องขนานฉายาเป็นหัวกะโหลกมันวิ่งนำหน้าพอได้ยินวาตานาเบะซูกิฮาราเรียกหาค่อยวกกลับมาอย่างไม่ยินยอมพลางก็กระตุกผ้าใบที่ปิดคลุมปืนใหญ่กระบอกหนึ่งออกต้องร้องเสียงพิกลว่าหัวหน้าวาตานาเบะปืนใหญ่นี่เป็นปืนปลอมซึ่งหมายถึงหัวหน้าวาตานาเบะปืนใหญ่นี้เป็นปืนปลอมอ่ะเฮ้อแปลให้แล้วนะครับ <laughs> วาตานาเบะซูกิฮาราร้องคำว่ากะไรรีบรุดกลับมาถึงข้างรถลากปืนใหญ่เห็นใต้ผ้าใบเป็นรถพุ่งชนคันหนึ่งจึงกล่าวตรวจสอบปืนทั้งหมดดูยามนั้นชนวนที่ซ่อนอยู่ใต้รถพุ่งชนเผาไหม้จนหมดสิ้นบังเกิดเสียงระเบิดกึกก้องถังดินปืนฉีกรถพุ่งชนแหลกเป็นชิ้นๆแรงระเบิดกระแทกวาตานาเบะซูกิฮาระไส้ทะลักถังส่งร่างคูโรตาทาโร่ลอยขึ้นกลางอากาศวาตานาเบะซูกิฮาระตายคาที่คูโรตาทาโร่ซึ่งเหลือเพียงครึ่งตัวเห็นรถเข็นพุ่งชนใส่เหล่าโจรสลัดรถสัมภาระหนักเกิดระเบิดคันแล้วคันเล่าทัพหมิงที่แซงหลบหนีเข็นฆ่ากลับมาคนนำทัพก็คือมินเหวินเจี้ยนที่ควบม้าควงดาบใหญ่หยางหลิงวางทัพแกล่งสามพันอยู่ที่ทัพกลางหากว่าแนวหลังไม่มีแม่ทัพที่ไว้วางใจย่อมไม่อาจวางใจได้จึงย้ายมินเหวินเจี้ยนมาที่แนวหลังกำชับให้มันจัดขบวนเป็นรูปห่านป่าขัดขวางมิให้ศัตรูหลบหนีใช้ลูกธนูยิงสังหารโจรวอโคมิคาดมินเหวินเจี้ยนพบเห็นข้าศึกเกิดความยินดีลืมคำสั่งของหยางหลิงไปสิ้นควบม้านำทหารราบขบวนหนึ่งเข็นฆ่ากลับมาโจรวอโคที่หลงเหลืออยู่หกเจ็ดคนถูกภาพเบื้องหน้าสะกดจนตะลึงลานพริบตานั้นมินเหวินเจี้ยนก็นำทหารคนสนิทเหยียบย่ำเศษไม้ที่ลุกไหม้โถมไปในขบวนข้าศึกส่งเสียงร้องประหลาดพิกลโจรวอโคสองคนเงื้อดาบวอเตาโถมเข้ามามินเหวินเจี้ยนควงดาบใหญ่เข้าปะทะเสียงเคล้งเมื่อดาบหักสองท่อนปลิวกระเด็นขึ้นฟ้าดาบใหญ่ที่หนักสี่สิบชั่งจึงกวาดแผ่นศีรษะของโจรวอโคผู้หนึ่งพร้อมกับฝนโลหิตฉีดพุ่งเหล่าไพร่พลได้รับอิทธิพลจากมินเหวินเจี้ยนกับทหารคนสนิทของมันบวกกับคำสั่งอย่างเฉียบขาดของใต้เท้าจงตู จึงส่งเสียงโห่ร้องพลางติดตามมาโจรวอโคสู้รบคราใดโจรวอโคแท้ที่เหี้ยมหาญจะบุกตะลุยรุกคืบที่เหลือโถมตามมาแนวรบของทัพหมิงพอถูกตัดขาดก็ไม่อาจต้านทานการจู่โจมแม้สักคราเดียววันนี้โจรวอโคแท้ยังคงนำหน้าแต่สัมภาระหนักหลายสิบคันพอเกิดการระเบิดคนเหล่านี้ก็กลายเป็นหนังหน้าไฟยังไม่ทันเผชิญศัตรูสักคนเดียวก็ลงไปพบกับยมบาลโจรวอโคหลงเหลือเห็นเช่นนั้นจึงเกิดความคิดล่าถอยในสมรภูมิสู้รบหากเกิดจิตขาดเขลาอีกฝ่ายจะยิ่งสู้รบยิ่งฮึกเหิมท้องไร่ท้องนาสองฝากข้างปรากฏผู้คนต่อสู้กันเป็นพลวันแต่ทัพหมิงแสดงว่าช่วงชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบทหารทางการขบวนหนึ่งยกชูคบไฟควบม้าถึงประตูเมืองตะวันออกของเมืองซูโจต้องร้องบอกว่ารีบเปิดประตูเมืองพวกเรามีรายงานด่วนถึงใต้เท้าบนกำแพงเมืองมีคนร้องถามว่าพวกท่านเป็นใครผู้คนคล้ายเป็นนายทหารยศไปหู้ร้องดังว่ามิต้องพร่ำพิไรกองกำลังที่พวกเราส่งไปช่วยเหลือเมืองอูเจียงถูกโจรวอโคซุ่มโจมตีรีบรายงานใต้เท้าส่งกำลังไปช่วยเหลือไม่เช่นนั้นสถานการณ์ยากกอบกู้แก้ไขแม่ทัพรักษาเมืองพอฟังต้องอุทานดังอากล่าวว่า อากองกำลังที่ส่งไปช่วยเหลือถูกซุ่มโจมตี ท่านรอสักครู่เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเมืองให้ พลางก็หมุนตัวลงจากกำแพงเมืองผู้มาปลอมเป็นนายทหารยศไปหู้ของทัพหมิงเป็นหนึ่งในสี่ขุนพลคู่ใจโนมิมาซาโตโมะเป็นชาวหมิงนามหนิวถังมันเป็นชาวเจียงหนันคุ้นเคยกับภูมิประเทศจึงชักนำโนมิมาซาโตโมะหลีกเลี่ยงฐานที่มั่นใช้ทางลัดโจมตีเมืองอูเจียงหนิวถังเห็นทัพหมิงหลงกลก็ยิ้มด้วยความกระยิมส่งสัญญาณมือต่อทางด้านหลังโจรวอโคผู้หนึ่งล่วงรู้ความหมายจึงกวัดแกว่งคบไฟในมือโดยไม่ตั้งใจโนมิมาซาโตโมะซึ่งซุ่มอยู่ที่ห่างไปก็สั่งให้โจรวอโคทั้งหมดเตรียมพร้อมรอจนหนิวถังยึดประตูเมืองได้ก็จะนำกำลังเข่นฆ่าเข้าไปหลังจากที่มันยึดเมืองอูเจียงได้จงใจปล่อยให้ทหารหมิงส่วนหนึ่งหลบหนีทั้งตั้งท่าเฝ้ารักษาเมืองไม่ออกไปแต่ทรัพย์สินของเมืองอูเจียงมีไม่ถึงหนึ่งในสิบของเมืองซูโจวเป้าหมายที่แท้จริงของมันอยู่ที่เมืองซูโจวดังนั้นคาดว่าทหารหมิงที่ส่งข่าวไปใกล้ถึงเมืองซูโจวแล้วจึงเรียกระดมกำลังทั้งหมดละทิ้งเมืองอูเจียงมุ่งหน้ามายังเมืองซูโจวโนมิมาซาโตโมะทิ้งกำลัง สามพัน คนซุ่มอยู่ที่ค่ายเสือวาตนเองนำกำลัง สามพัน กว่าคนมุ่งหน้ามายังเมืองซูโจว เมื่อวาตานาเบะซูกิฮาระส่งข่าวมาถึงมันจะใช้วิธีเดิมบอกให้เปิดประตูเมืองซูโจประตูเมืองเปิดออกอย่างช้าๆหนิวถังบนหลังม้าตาทอประกายละโมบเร่าร้อนภายในเมืองมีเงินและทองคำผ้าไหมแพรพันยังมีหญิงสาวเลอโฉมพร้อมสับทุกประการพอเอื้อมมือก็สัมผัสได้สะพานแขวนถูกปล่อยลงมาแล้วหนิวถังสูดลมหายใจคำหนึ่งร้องว่าเข้าเมืองจากนั้นใช้สองเท้าหนีบท้องม้าควบม้าไปยังสะพานแขวนปรากฏม้าอีกสามสิบกว่าตัวตามติดอยู่ด้านหลังหลังประตูเมืองที่มืดมิดปรากฏเปลวสีแดงม่านสายหนึ่งวูบขึ้นแวบหนึ่งต่อจากนั้นก็เป็นประกายไฟสีแดงฉานพวยพุ่งออกมาขณะเดียวกันกับบังเกิดเสียงคำรามก้องสถานแก้วหูผู้คนแทบแตกทำลายกระสุนตะกั่วร้อยกว่าลูกยิงออกมาจากปากกระบอกปืนใหญ่ถล่มลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินโจรวอโคที่กำลังควบม้าเข้าประตูเมืองถูกถล่มเป็นรูปลุพรุนไม่ทันส่งเสียงแผดร้องออกมาก็พลิกร่วงลงจากหลังม้า สมพื้นน้ำหนาสัวหลายสัว